สุขภาพและร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปเพียงทานกล้วยวันละสองผลเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่โดยไม่ต้องเสียเงินไปศัลยกรรมสักบาทอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าผลดีของมันมีอะไรบ้างงั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หนึ่ง ลดน้ำหนักกำจัดไขมัน กล้วยนั้นเต็มไปด้วยเส้นใยไฟเบอร์ที่จะช่วยให้คุณอิ่มท้องมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ช่วยกำจัดความอยากกินจุบจิบไม่อยากกินของหวานที่เป็นตัวการทำให้น้ำหนักขึ้นช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและเพิ่มความไวต่อการตอบสนองของร่างกายต่ออินซูลินเพราะหากร่างกายไม่ตอบสนองต่ออินซูลินแล้วเซลล์จะไม่สามารถดูดซึมน้ำตาลกลูโคสเพื่อไปใช้เป็นพลังงานได้และน้ำตาลก็จะกลายเป็นไขมันสะสมเพิ่มตามรอบเอวกล้วยจึงสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ในระดับเซลล์เลยทีเดียว สอง ควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ อาหารปัจจุบันนั้นเต็มไปด้วยโซเดียมและมีโพแทสเซียมน้อยมากแต่กล้วยนั้นกลับกันเพราะเต็มไปด้วยโพแทสเซียมและเกือบจะไม่มีโซเดียมอยู่เลย กล้วยจึงเป็นผลไม้ที่ดีต่อหัวใจเพราะจะไปช่วยลดความดันเลือดและความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจเพียงเพิ่มกล้วยในอาหารของคุณวันละสองลูกก็สามารถลดความเสี่ยงโรคเส้นเลือดแตกในสมองได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ลดความเครียด ใครๆก็รู้ว่ากล้วยช่วยให้อารมณ์ดีกล้วยมีกรดอะมิโนทริปโตเฟนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเซโรโทนินหรือที่รู้จักกันดีในชื่อฮอร์โมนแห่งความสุขนอกจากนี้กล้วยหนึ่งผลยังมีแมกนีเซียมมากถึง ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมที่จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงและกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยคุณหลับสบายและตื่นมาพร้อมอารมณ์ดีคุณจึงมีความสุขและผ่อนคลายมากกว่าเดิม สี่ ห่างไกลโลหิตจาง โรคโลหิตจางนั้นมีอาการตัวซีดเหนื่อยง่ายและหายใจหอบเป็นผลมาจากปริมาณเซลล์เม็ดเลือดแดงในร่างกายมีน้อยและระดับฮีโมโกลบินในเลือดนั้นต่ำ กล้วยนั้นเต็มไปด้วยธาตุเหล็กซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสร้างเม็ดเลือดแดงทำให้ร่างกายมีเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นการไหลเวียนของเลือดดีกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี หก คอยช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติอีกด้วย ห้า บำรุงระบบทางเดินอาหาร กล้วยนั้นย่อยง่ายและไม่ทำลายระบบทางเดินอาหารร่างกายไม่สามารถย่อยเส้นใยไฟเบอร์ในกล้วยได้จึงช่วยทำความสะอาดลำไส้และเป็นแหล่งอาหารให้จุลินทรีย์ที่ดีของร่างกายก่อนถูกขับถ่ายออกมา ช่วยเคลือบแผลในผู้ที่เป็นโรคกระเพาะเติมเต็มแร่ธาตุและวิตามินจากอาการท้องเสียมีคุณสมบัติในการลดกรดและสามารถบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้อย่างง่ายดาย หก เต็มไปด้วยวิตามินให้ร่างกาย สารอาหารในกล้วยนั้นมีมากเกินจะนับไหว ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุ และน้ำตาลธรรมชาติ เช่นซูโครส และฟรุกโตส โดยเฉลี่ยแล้วกล้วยหนึ่งผลมีวิตามิน บี หก มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน วิตามิน บี หก คือสารหลักในการสร้างอินซูลิน ฮีโมโกลบิน และกรดอะมิโนที่สำคัญต่อการผลิตเซลล์ที่แข็งแรง กล้วยนั้นยังมีวิตามินซีมากพอๆกับส้ม สตรอเบอรี่ และมากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน วิตามินซีนั้นสำคัญในการกำจัดและป้องกันอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายเซลล์ร่างกาย ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้หลอดเลือด และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวอ่อนเยาว์ เจ็ด เพิ่มพลังงาน โพแทสเซียมในกล้วยช่วยป้องกันการเกิดตะคริว คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคุณภาพดี ช่วยทำให้คุณมีพลังงานและกระปรี้กระเปร่า กล้วยน้อยสองใบสามารถให้พลังงานในการออกกำลังกายได้ถึงสองชั่วโมงเลยทีเดียว ก่อนจะจากกันไป เรามีโบนัสความสวยด้วยกล้วยราคาย่อมเยา คุณสามารถทำมาร์กหน้าธรรมชาติได้เองที่บ้าน เพียงผสมกล้วย ไข่ขาว มะนาวเล็กน้อย และน้ำมันมะกอกเข้าด้วยกัน ทาบางๆให้ทั่วหน้า แล้วจึงล้างออก สูตรนี้สามารถใช้ลดความล้าของผิว เพิ่มความกระจ่างใส คุณจึงแลดูอ่อนวัยเพราะผิวสุขภาพดี